สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักร อันนี้คือโค้กนะครับ โค้ก เปิดก่อนครับ อันนี้คือน้ำโค้ก รินใส่น้ำ จะพิสูจน์ว่าเป็นโค้กจริงไม่จริงไม่ได้ยาก กินดูครับ ชื่นใจ ทำไมครับ มายากลชุดนี้นะฮะ เล่นไม่ยาก เสกน้ำโค้กหาย นี่ยังมีโค้กอยู่นะครับ อ่ะ เสร็จ ก่อนอื่นนะครับ หยิบผ้าขึ้นมาก่อน ปิดเข้าไปที่โค้ก เสก โค้กหายไปแล้วครับ หายไปแล้วครับ หายไปอย่างไม่มีร่องรอย สงสัยใช่ไหมครับ สงสัย โค้กมันหายไปไหน สงสัยใช่ไหมครับ โอเค เสกใหม่ แล้วค่อยวางนะครับ แล้วเสก โค้กกลับมาแล้วครับ อ่ะ เฉลยนะครับ เฉลย สงสัยใช่ไหมครับว่าทำยังไง ดูในนี้ก่อนเห็นไหมครับ มันจะมีลูกบอลตัวนี้อยู่เห็นไหมครับ เวลาเล่น เอาตัวนี้กดเข้าไป จืด ดึง แล้วเอาผ้าปิด ยากไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ <laughs> เวลาเล่นหลักการ ไอ้ตัวนี้ก็ไปซื้ออย่าง 20 บาท ทุกอย่าง 20 บาท แล้วจับ หรือเราจะเข้าไปในที่นิ้วก้อยอย่างนี้ ดูนะครับ จับเข้าไป ใส่กำไว้ให้ดีๆ เคลียร์แล้วก็กด ในขณะกดปุ๊บเราก็จะดึงขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ ดึงออกมาเลยชับเล่นยากไหมครับ ไม่ได้ยาก <laughs> ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ตัวนี้ง่ายๆ จำได้ไหมครับ กดแล้วดึง เล่นไม่ยาก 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 แต่ถ้าซื้อแพงครับ ลองไปทำเล่นดูนะครับ ออกไปทำเล่นดู อันนี้ก็ทุกอย่าง 20 บาทก็มี อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ กดเสกโค้กหาย เฉลยสนุกๆนะครับ ลองเอาไปเล่นดู สวัสดีครับ